กลับมาในช่วงนี้หลังจากที่เราได้ฟังวีรกรรมทุ่งสำริดที่กบฏท้าวอนุจันทร์ได้กวาดต้อนผู้คนเพื่อนำกลับไปเป็นเชลย จนกระทั่งเกิดการลุกขึ้นสู้ วีรกรรมกู้บ้านกู้เมืองของย่าโม และเราได้รับรู้เรื่องราวของนางสาวบุญเหลือ อีกหนึ่งวีรสตรีที่สละชีพในวีรกรรมกล้าหาญในครั้งนั้นด้วยเช่นกัน มาในช่วงนี้เราจะตามรอยไปดูสถานที่จริงที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนั้นกันครับ
นี้เนี่ยก็หมายถึงคนกลุ่มอื่นๆที่ถูกเกณฑ์ต้อนมาด้วยกัน
ใช่
ชาวบ้านชาวเมืองทุกคนเขาบอกว่าเป็นหมื่นเลยนะ
ใช่แต่ย่าโมมาด้วยนะ
ที่ถูก หนึ่งในนั้นคือย่าโมอีกคนหนึ่งย่าบุญเหลือย่าบุญเหลือเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของย่าโม
ใช่ เพราะว่าย่าโมไม่มีลูก
เออ
ใช่ไหมฮะ
ไม่มีลูกก็มีมักจะมีคนชอบเอาลูกเอาหลานมาฝากให้เป็นลูกหลานย่าโม
เรียกว่าเนี่ย เรียกว่าแม่เลยใช่ไหมฮะก็เป็นลูกหลานย่าโมมานะฮะนี่นะครับ
ใช่ ค่ะ
ย่าบุญเหลือก็เป็น ตอนนั้นอายุ24นะ 24 25ประมาณนั้นโอ้โหนะฮะกำลังสาวรุ่นแล้วก็เป็นลูกของข้าหลวงนะ
ค่ะ อืม
เป็นลูกของข้าหลวงแล้วก็เหมือนกับเป็นลูกบุญธรรมของย่าโม
ค่ะ
แล้วก็ท่านทองคำท่านพญาประหลัด
อืม
ใช่ไหมฮะก็มาถึงบริเวณนี้นะฮะ บริเวณทุ่งสำลิดตอนนี้จริงๆก็คืออยู่ในเขตตำบลสำลิดอำเภอพิมายเลยนะฮะ
ค่ะ
ห่างจากจุดที่ผมกับปามาที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเนี่ยประมาณ40 กิโล
โอ้เมื่อกี้หลับไปสองตื่น
แต่สมัยก่อนนะโอ้โหกว่าต้อนเดินมา
เดินมาแล้วอุบายของย่าโมคือให้เดินช้าๆเหมือนถ่วงเวลาเพื่อคอยทัพของทางสามีที่ตอนนั้นเนี่ยไปราชการที่เมืองขุขันธ์
ใช่ ใช่
เพื่อให้ตามมาช่วยให้ทัน
ใช่พอตอนที่เจ้าอนุวงศ์มาโคราชเนี่ยทั้งเจ้าเมืองทั้งพญาปลัดนะฮะทั้งอะไรอ่ะใครต่อใครไม่อยู่เลย
ขุนประจำเมืองคนข้าราชการใหญ่ๆในเมือง
กรมการภายในอะไรนะฮะ
กรมการเมืองไม่อยู่สักคนไปราชการหมดเลย
ไม่อยู่สักคน ไประงับการทะเลาะวิวาทที่ขุขันใช่ไหม
ค่ะขุขันธ์คือศรีสะเกษในปัจจุบัน
ใช่นะฮะแล้วก็มาถึงบริเวณนี้นี่ท่านผู้ชมฮะ เรามองไปนี่นะฮะก็จะเป็นลานกว้างก็จะเห็นนะฮะ
ค่ะ
เบื้องไกลนั้นก็คืออนุสรณ์สถานนะฮะวีรชนคนกล้าของชาวโคราชเลยนะฮะ
อืม
และตรงนี้ด้านขวามือนี่ก็จะเป็น ศาลสถิตนะครับศาลสถิตของย่าบุญเหลือแล้วก็วีรชนมีทั้งศาลเก่าและศาลใหม่ใช่ไหม
ค่ะ ที่เราเห็นใหญ่ๆฝั่งนี้เนี่ยก็คือศาลใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นนะคะ แต่ของเก่าก็ยังอยู่
แล้วก็ด้านนั้นก็จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป ชมทุกจุดเลยแต่ตอนนี้เรามากราบสักการะนะฮะศาลของย่าบุญเหลือกับวีรชนนะฮะทุ่งสำริดพิมาย
ตอนนั้นเนี่ยย่าบุญเหลือก็เสียสละชีวิตของตัวเอง
ใช่
อาสาเข้าไปจุด เกวียนที่เป็นคลังแสง
ใช่
ตูมตัวเองก็ไปด้วย
ใช่เพราะตามตำนานตามประวัติศาสตร์ว่ากันว่าทางด้านของย่าบุญเหลือนั้นได้รับมอบหมายนะฮะให้ประกบกับทางด้านของหัวหน้าคนที่คุมกองเชลยมานะฮะชื่อว่าเพียรามพิชัย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะแล้วทางด้านของพอถึงเวลาสัญญาณให้ทุกคนลุกขึ้นมาประหัตประหารทหารข้าศึกนั้นทางด้านของความที่ย่าบุญเหลือเนี่ยก็ต้องต่อกรกับ หัวหน้ากลุ่มของกองทัพ
เจ้าอนุวงศ์
เจ้าอนุวงศ์นะก็สู้ไม่ได้
อืม
ถูกทางนั้นนะแย่งดาบไปนะครับ
อืม
ย่าบุญเหลือก็เลยวิ่งไปเอาฟืนที่จุดไฟอยู่นะฮะแล้วก็วิ่งคือวิ่งหนี เพียรามพิชัยไปในตัวแล้วก็วิ่งไปที่กองเกวียนที่เป็นเหมือนกับคลังเก็บ ดินระเบิด ซึ่งว่ากันว่ามีถึง50เล่ม50เกวียน
โอ้โห
นะครับ แล้วก็โยนเข้าไปนะโยนเข้าไปปุ๊บมันก็ระเบิดตูมตามแล้วก็แหลกสลายไปทั้งตัวของย่าบุญเหลือกับนายทหารข้าศึกด้วย
อ
เป็นืการเสียสละเป็นการพลีชีพอย่างแท้จริง
ม ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเคยติดตามข่าวสารในช่วงวันฉลองศึกย่าโมเนี่ยเขาก็จะมีการวิ่งคบเพลิง
นะฮะ ครับ อื
เหมือนเป็นตัวแทนของย่าบุญเหลือจากสี่มุมเมืองของโคราช
ม ครับ
มาที่ลานอนุสาวรีย์ย่าโมด้วยเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็คนที่ถือคบเพลิงในแต่ละจุดนั้นต้องเป็นผู้หญิง
อ่า
คนร่วมขบวนจะหญิงก็ได้ชายก็ได้แต่คนนำเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงเหมือนเป็นตัวแทนของย่าบุญเหลือ
ใช่ ใช่ นี่
อืม
นะฮะ ย่าบุญเหลือนั้นก็ถือว่าเป็นสาวสามัญชน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้สร้างวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับเคียงคู่กับแผ่นดินโคราชแล้วก็เคียงคู่กับแผ่นดินของประเทศไทยด้วยนะครับ
ซึ่งนอกจากศาลใหม่บริเวณนี้ข้างๆกันก็คือศาลหลังเก่าที่สถิตดวงวิญญาณนางสาวบุญเหลือชาวบ้านที่นี่ให้ความเคารพมานมนาน และบริเวณที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้าก็คือสมรภูมิรบในครั้งนั้นซึ่งปัจจุบันนี้มีอนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริดขนาดใหญ่รำลึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยครับ และนี่ก็คือสถานที่จริง สถานที่สำคัญเหตุการณ์ที่ทุ่งสำริดที่พวกเราไม่ควรลืม และจากสถานที่แห่งนี้ เราจะเดินทางกันต่อไปที่วัดสำคัญที่มีความผูกพันมากที่สุดกับประวัติชีวิตของย่าโม ก็คือวัดศาลาลอยในเขตอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา
นี่นะฮะตามตำนานของวัดศาลาลอยท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ก็หลังจากที่ทางด้านของท้าวสุรนารีกับสามีได้ชนะศึกเจ้าอนุวงศ์แล้วตอนที่เดินทางกลับมาเมื่อปีพ.ศ. 2370 ก็ได้ทำการเสี่ยงทายนะครับ
อืม
เสี่ยงทายมาถึงท่าตะโกเนี่ยก็ทำการเสี่ยงทายโดยสร้างแพเป็นรูปศาลา
ค่ะ
แล้วก็ ปล่อยให้ลอยไปตามลำน้ำลำตะคองนะฮะเหมือนกับการทำบุญเนี่ย
อืม
ถ้าเกิด แพที่มีเป็นรูปศาลานี้ลอยไปอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ก็จะสร้างวัดขึ้นที่นั่น
ใช่ค่ะปรากฏว่าแพก็ลอยมาติดทางฝั่งขวาของลำน้ำลำตะคอง
ก็คือที่นี่
ใช่ค่ะ
นะฮะเนี่ยท่านก็เลยสร้างวัดศาลาลอยขึ้นนะฮะชื่อตรงเลยวัดศาลาลอยนะครับแล้วก็อย่างที่ปาบอกพอท่านถึงแก่สัญญกรรมเมื่อปี
อืม
2395 นะฮะสามีก็ได้นำอัฐินะครับมาไว้ที่นี่ก่อนสร้างเจดีย์ขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะคุยในรายละเอียดความสำคัญของวัดนี้และอีกหลายอย่างที่เราอาจจะยังไม่รู้นะครับกับทางด้านของท่านพระครูธรรมธรสมพงษ์นะฮะ
ค่ะ
ท่านเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมที่นี่
อืม
นะครับ ลำน้ำลำตะคองจะอยู่ด้านนี้นะฮะ นี่เป็นหน้าบริเวณหน้าอุโบสถหลังเก่าท่านผู้ชมฮะ
ค่ะก็มีรูปปั้นของ สามีคุณหญิงโมอยู่ด้วยเจ้าพระยามหิศราธิบดี
ใช่ ก็เป็นฐานันดรล่าสุดนะฮะ
สุดท้าย
สุดท้ายของท่านเจ้าพระยามหิศราธิบดีนะฮะ
ค่ะ
ก็อยู่ตรงข้ามกับทางด้านของ จุดที่เป็นที่ตั้งของเจดีย์เก็บอัฐิของท้าวสุรนารีนะครับ
อ๋อ
ปัจจุบันนี้ก็มีรูปปั้นของท่านอยู่โอ้โหนี่ฮะ
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมฮะตรงเจดีย์องค์ทองนี่นะฮะ
ค่ะ
เจดีย์องค์ทองแล้วก็มีรูปปั้นของ ย่าโมนะครับและด้านข้างก็จะเป็นย่าบุญเหลือนะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นจุดที่ใครมาวัดนี้ก็จะตรงมาไหว้ที่นี่ก่อน เหมือนกับได้ไหว้ท่าน
มีหลายข้อสงสัยและยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่มากว่า ปัจจุบันนี้อัฐิของย่าโมได้ถูกบรรจุอยู่ที่ไหนกันแน่ เดี๋ยวเราไปคลายความสงสัยกับผู้รู้เรื่องราวนี้กันดีกว่าครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับทางด้านของท่านพระครูธรรมธรสมพงษ์จิรวังโสนะฮะท่านเป็นพระอาจารย์สอนปริยัติธรรมอยู่ที่วัดศาลาลอยนะครับเป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองที่นี่นะครับ
ค่ะ
นมัสการท่านพระครูครับ
นมัสการค่ะ
เราก็อยู่ด้านหลังของอนุสาวรีย์นะฮะรูปปั้นของท้าวสุรนารีพร้อมกับเจดีย์ที่ทุกวันนี้ยังมีอัฐิของท่านอยู่ในนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เจริญพรยังมีอยู่
อ๋อเลยฮะและที่ก่อนหน้านี้บอกว่า
อืม
ย้ายไปอยู่ที่วัดพระนารายณ์ตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
คือเนื่องจากว่า วัดสารลอยเนี่ยที่ชื่อสารลอยเนาะขออนุญาตเล่าประวัติคร่าวๆพอสังเกต
ครับครับ
ก็คือที่ชื่อสารลอยเนี่ยหลังจากที่ย่าโมท่านรบชนะที่ทุ่งสำริดอำเภอพิมาย
อืม อืม
เสร็จแล้วท่านพาทหารที่เหลือเนี่ยกลับเข้ามา พักอยู่ท่าตะโกจะมีลำตะคองเชื่อมมากับทางวัดสารลอย
ค่ะ
ทีนี้ย่าโมเนี่ยท่านอยากจะทำบุญอุทิศให้กับคนที่ตายในสนามรบ ปรารภเหตุก็คือคุณย่าบุญเหลือที่เป็นลูกสาวบุญธรรมของคุณย่าโมเนี่ยเสียชีวิตในสนามรบ
อื มอืม อืม
ท่านก็เลยให้ทหารสร้างแพเป็นรูปศาลาขึ้นมาแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าแพนี้ลอยไปตามลำตะคองติดตรงไหนจะสร้างวัดตรงนั้น
อืม
อืม
ก็ลอยมาติดที่ฝั่งขวาลำตะคองในปัจจุบันแล้วก็สร้างอุโบสถที่อยู่ด้านหน้าของอัฐิของคุณย่าโมทีนี้
ค่ะ
นี่คืออุโบสถหลังเดิมเลยใช่ไหมฮะ
เนื่องจากว่า ใช่หลังเดิมที่ย่าโมสร้างพระประธานก็จะเป็นองค์เดียวกันกับที่ย่าโมเคยกราบไหว้
ครับ อืม
อืม
ซึ่งท่านจะเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ ทีนี้พอท่านสร้างโบสถ์สร้างวัดขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยท่านจะมารักษาศีลอุโบสถคือศีลแปดที่นี่เป็นประจำ
อืม
หลังจากที่ย่าโมเสียชีวิต ในปี 2395 ท่านพญาปลัดทองคำที่เป็นสามีก็เลยทำพิธีฌาปนกิจแล้วก็เก็บอัฐิไว้ที่หน้าโบสถ์หลังเก่าที่ย่าโมสร้าง
อืม
ทีนี้พอสร้างแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าพอถึงฤดูฝนน้ำจะหลากเพราะว่าติดลำตะคองเกิดน้ำท่วมขึ้นมาผู้ว่าในสมัยนั้นเนี่ยก็เลยขอย้ายอัฐิจากวัดสารลอยไปบรรจุไว้วัดกลางก็คือวัดพระนารายณ์มหาราชในปัจจุบัน
อืมที่ไปไว้วัดนั้นเพราะว่า
แล้วก็ เหมือนกับ ฝากไว้ก่อนเพราะว่า
อื ม
อืม
วัดกลางคือวัดพระนารายณ์เนี่ยจะอยู่ใกล้บ้านของคุณย่าโมในสมัยที่ย่าโมท่านใช่ใกล้บ้านเกิดเพราะว่า
อ๋อ ใกล้บ้านเกิดเลย อืม
ก่อนที่ย่าโมจะมาทำบุญที่นี่ท่านก็เข้าวัด พระนารายณ์
อืม
ทำบุญที่นั่นเป็นประจำ ก็ฝากไว้ที่นั่นก่อนแล้วก็ให้สร้างอนุสาวรีย์ตรงเทศบาลขึ้นมา
อืม
ในขณะที่สร้างอนุสาวรีย์ก็ขอแบ่งอัฐิ ไปบรรจุไว้ใต้ฐานนั้นด้วยแล้ว
อืมครับ
อืม
ก็หลังจากนั้นก็ให้บูรณะวัดสารลอยขึ้นมาใหม่แล้วก็เอาอัฐิกลับมาบรรจุไว้ที่เดิมก็คือที่ปัจจุบัน
อืม อ๋อ
อืมเท่ากับว่าปัจจุบันนี้อัฐิของย่าโมเนี่ยมีอยู่สองที่
เจริญพร มีอยู่สองที่
ก็คือที่อนุสาวรีย์และที่นี่วัด
อ๋อ
ใช่เจริญพร
ศาลาลอย
อ๋อแล้วก็ มาที่นี่เนี่ยเรื่องของเพลงโคราชก็ยัง
ก็ยังมีอยู่
ได้ยินอยู่เสมอ
อืม
ตามใช่ตามความเชื่อก็คือคุณย่าโมเนี่ยท่านชอบฟังเพลงโคราช
อืมอืม
ฉะนั้นโยมที่มาสักการะอัฐิเนี่ยก็จะบนบานศาลกล่าวถ้าใครได้ก็จะมาแก้ด้วยเพลงโคราช
อืมส่วนมากเขามาบนเรื่องอะไรกันคะ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องหน้าที่การงานเรื่องความรักอะไรเงี้ย
อืม
เรื่องความรักเรื่องหน้าที่การงาน
อืม อืม
อ๋อ
เอ ตลอดเคราะห์โศกว่าโรคภัยนี่ก็ให้หาย ดอกนาคุณย่าเอ๋ยว่าดีคืนนะ คุณวิเชียรคุณแม่ชมคุณแม่อ่อนศรีจะทำอะไรนี่ก็ให้ลาบลื่นไม่ใช่ดีเขไปละเนื้อดีควย เมื่อยามให้มาให้ไป เมื่อยามให้มาให้ไปโรคภัยอย่าให้เป็นในอยู่ชุ่มกินเย็นอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วย
เอาล่ะครับ เราได้รู้จักกับวัดสำคัญที่มีความเกี่ยวข้องกับประวัติชีวิตของย่าโมกันไปแล้ว ช่วงหน้า ช่วงสุดท้าย เราจะมาได้คุยกับบุคคลสำคัญที่มีความผูกพันและอยู่เบื้องหลังการจัดงาน ฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารี หลายต่อหลายปี รับรองครับว่ามีเกร็ดความรู้ที่ฟังแล้วจะต้องอึ้งเลยทีเดียว